ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มีเหรียญมาให้ชมหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับ ทรงรูปไข่นะครับ ทรงรูปไข่นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนะครับ นี่ครับ รุ่นคูณทรัพย์แสนล้านนะครับ เป็นรุ่นเสาร์5นะครับ จัดทำนะครับ เมื่อจัดสร้างนะครับ วันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2539 นะครับ เป็นด้านหน้านะครับ เป็นองค์หลวงพ่อคูณนะครับ ด้านหลังจะเป็นเหรียญพระพุทธรูปทรงพิมพ์นาคปกนะครับ จะมีตัวหนังสือนะครับ บอกรุ่นนะครับ บอกวันเดือนปีจัดสร้างนะครับ แล้วก็นะครับ เขียนว่าคูณทรัพย์แสนล้านนะครับ จะมีตัวหนังสือด้านล่างพระนะครับ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ รุ่นนี้จะจัดสร้างนะครับ มาหลายแบบนะครับ หลายแบบนะครับ อันนี้เป็นทรงรูปไข่นะครับ รูปไข่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นรูปนะครับ รูปหลวงพ่อคูณนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นพระพุทธรูปทรงนาคปกนะครับ ครับ